พี่น้องเฮาสิมาตำกล้วยเท่านี้พี่น้องนี่ ในกระซ้ำเฮายำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ เดี๋ยวมาตำพริกก่อนพี่น้อง ใส่ลงไป พี่น้องเฮาใส่มะเขือเหลืองนะเนาะพี่น้องตำกล้วยเท่านี้ หยอกปกด้วยบาดนี้ บีบมะนาวใหญ่ลงไปพี่น้อง น้ำหลายหลาย น้ำลายนี่พี่น้องมะนาวใหญ่ ตามด้วย ปลาร้านัวๆ น้ำตาลลดหวานหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง ตามด้วยผงนัว น้ำปลาบะพึ่งก่อนพี่น้องเอาหยวกซะก่อน เรียบร้อยพี่น้อง ที่เฮาสิตักใส่ถุงเดี๋ยวเฮาจะไปกินอยู่กลางทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะพอกันอยู่กลางทุ่งนาพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุขูสุคนเบิดสมองสบอน มาพบกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ ตำกล้วยพี่น้อง ตำกล้วยยั่วๆพี่น้องเอ้ย มากินอยู่กลางทุ่งนากับหลานสาวน้องกันดา
สบายดีป่ะลุงมื้อนี้มากินตำกล้วยกับ
กับป้า
ป้า
ปิ่น อยู่ทุ่งนาเลยพี่น้องทางล่างนี่เป็นผักขะแยงเลยพี่น้อง นี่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  นี่ เก็บมากินเลยก็ได้ได้พี่น้องเขาก็เก็บมาแล้วนี่ เอาลงมือเลยกันดา อ่ะ ผักขะแยงก็มีผักกับผักก็มีผักนางเลิศพี่น้อง
โอ้ย
<laughs> คำแรก มีผักนางเลิศแล้วก็ ผักขะแยงเนาะพี่น้องเนาะ ให้ลองผักนางเลิศก่อน มือหลดกันดาเอ้ย อ้ายกินตะกร้วยอยากจาม ลมแห้งๆพี่น้องเอ้ย ผัดขาตั้งกล้องเฮาวุ่นๆอยู่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินกันเด้อ มือเรากันเลย กินตามกวนอยากไออยากจามเนาะ แซ่บบ่กันดา
แซ่บ
สองคนก็แซ่บได้พี่น้องเอ้ย คำใหญ่เลยพี่น้องใส่มือแล้วมันจึงคักพี่น้องเอ้ยถนัดดี กินสดๆเลยดึงมากันดา ดึงกันทางหลัง หักนะ จะเป็นมาไล่ขักพี่น้องพักกันยัง เฮ้ยน่าอันอะไรมาเถอะ ผักกระแยงหอมๆ ลมก็แห้งแค่นี้ ลมผัดกล่องฮะ สะเทือนบึ่มๆเลย อากาศดีดี ต้องบ่งสดเนาะ สดหน้ามันเนี่ย
แซ่บ
ยามนี้จะเป็นอากาศดีค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไปขุดกบพี่น้องเอ้ย จังมื้อชวนกันดาไปอีก กันดาคุณหมานเนี่ย ดอกงามๆพี่น้อง เผ็ด บ่เผ็ดไผบ่แซ่บเนาะ
อยากจาม
อยากจาม กินตำกล้วยบ่จามเป็นปอบเด้ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย กินกับใบสะไลก็คักเนาะ ใส่มะเขือเหลืองอะแซ่บพี่น้อง มันบ่ฝาด อร่อยงามค่ะ
งาม
อ้าว อ้าว อิหยังลูก กินบ่เป็นเด้อ มันเผ็ด มันเหนียวมากันเนาะ คักขนาดเลย เอา ใกล้จะได้ต้มน้ำอาบแล้วกันเอ้ย
เฮาคือกันแหละ
ต้มเหมือนกันบ่ น่ะ ต้มน้ำอาบคือกันพี่น้อง
ดังไฟพิงแต่มันขึ้น
โอ้ ดังไฟพิงแหละ
เออ
เบิดเลยพี่น้อง โอ้ กานดายังกินแซ่บแฮง เบิดเลย เหลือหน่อยหนึ่ง เป็นน้ำกับผัก ไปแหละพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวปิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ สบายดี
สบายดีปะลุง